แม้จะล้ม จะเจ็บสักเท่าไรแต่ฝันของเรายังเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะเจออะไรโปรดจำเอาไว้พวกเรายังเหมือนเดิม อยากอยู่เคียงข้างกัน อยากเดินไปพร้อมๆกัน
ว่างปั๊บโทรศัพท์ปุ๊บว่างปั๊บโทรศัพท์ปุ๊บ อ่าตอนนี้ถึงเวลาเรียนยัง ถึงเวลาเรียนยัง เนี้ยเวลาส่งงานถึงวันส่งงานเนี้ยพอเข้าคาบแล้วการบ้านควรจะส่งจากบ้านคือหมายถึงว่าทำจากที่บ้านพอเข้าคาบปั๊บก็ควรจะพร้อมส่งแล้วเนาะนี่บอกแล้วกี่ครั้งแล้วว่าเวลาส่งการบ้านให้ทำมาจากที่บ้านเมื่อกี้ยังถ่ายไม่ทันไง อ๋อตรงนี้แปล คนจะสอนให้ทำงานให้ดีๆ เอ้า This is uh one slash three ประท้วงอะไรประท้วงอะไรเนี่ยดูซิประท้วงอะไร อ้าวเอ่อซูมแล้วมันมองไม่เห็นว่ะ ใครสั่งใครสอนทำแบบนี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องเขียนหรอกเพราะเราสัมผัสได้ด้วยหัวใจ ไม่คุ้นเลยว่ะกับหมวกนี้
วันนี้นะคะเราจะมาส่งอาจารย์นะคะ อาจารย์จะไปส่งอาจารย์ขึ้นสู่ ขึ้นสู่อ่านี่กูอยู่นี่เราจะพาอาจารย์ไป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 ที่ไปไปในภพภูมิที่ดีนะคะ
ยังกับเราไม่เจอกันแล้ว
เราจะพาอาจารย์ไปในภพภูมิที่ดีนะคะ
ไม่ว่าเราจะเจออะไร โปรดจำเอาไว้พวกเรายังเหมือนเดิม อยากอยู่เคียงข้างกัน อยากเดินไปพร้อมๆกัน จับมือกันไว้พวกเราไม่ห่างแม้ว่าจะเจออะไรก็ตามเส้นทางที่แสนไกลสักแค่ไหนเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันถึงแม้ว่าต้องห่างอยากขอให้เข้าใจว่าเราจะไปพบกันที่ปลายทางฝัน ถึงแม้ว่าต้องห่างอยากขอให้เข้าใจว่าเราจะไปพบกันที่ปลายทางฝัน